ศรัทธาในมหาบุรุษเป็นที่สุดเทินไว้ในดวงจิต พระยารัศดานุประดิษฐ์มหิสราภักดี พอเสียงเบนระนอง
สั่งลงมาทำถ้าเราสั่งที่ว่า สัก10 โหล
อ่า
20 โหลหรือ100 โหลเราก็สั่งเข้ามา
ครับ
แล้วเราก็มาจุ่มน้ำยา
แล้วก็อบ
แล้วก็เอาอบ
ก็
4 ชั่วโมง
แล้วขายนี่คู่มาเท่าไหร่
คู่หนึ่งก็ 35 3 คู่100
อบเสร็จแล้ว ซื้อมาคู่เท่าไหร่นะ
อันนี้ตกประมาณคู่หนึ่งละ5
ราคา
บาท
คู่5 บาท คู่5 บาทแล้วชุบเสร็จก็ไปขาย35 บาท
เพราะว่าน้ำยาน้ำยางพาราค่าแรงน้ำยางพาราค่าสารเคมีค่าสีค่าอะไรรวมหมด
เพิ่มอีก 3 จุด ค่าอบ
ค่า
อบแล้วน้ำยางนี่เอาน้ำยางในสวนนี่หรือว่าต้องสำเร็จ
เอาจากน้ำยางในสวนมาเอาจากน้ำยางในสวนของชุมชน
สดสด
อ่า
แล้วก็เอามาเอาเปอร์เซ็นต์ที่ว่าสูง40 หรือ 50% ให้เขา
อ๋อ
น้ำยางสดมันจะมีความชื้นอยู่มันใช้ได้เนาะ
มีรายได้เสริมใช่ไหม ใช่
เพราะว่าปกติที่เคยเห็นเขาทำเขาใช้น้ำยางข้นกัน
เอาเปอร์เซ็นต์ที่มันสูง
แต่มันทนกับ
อ๋อ ก็ทำได้เหมือนกัน
แต่ถ้าเปอร์เซ็นต์ต่ำเราก็มาทำไม่ได้
วันหนึ่งได้เยอะไหม
แล้วปกติที่ขายส่งเดนมาร์กเนี่ย ส่งได้เยอะไหมส่งทีครั้งเยอะไหม
ส่ง
2,000 คู่ต่อเดือน
แล้วก็ไม่ลื่นไงจับแล้วแน่น
จับชิ้นงานไม่ลื่น
ไอ้นี้มันไม่ลื่นนะถ้าเราไปจับตอนหญ้าทำอะไรนะมันคือจะไม่ลื่น
จับทุเรียนได้ค่ะจับปอก
คือเราไปซื้อสารเคมีมาก่อน
ครับ
สารเคมีก็สั่งซื้อจากประเทศ แล้วก็ น้ำยางนี่เราเอาน้ำยางซื้อที่ ไม่น้ำยางสด
อ่า
ครับผม
ยางสดติด
ไม่ได้ใช้น้ำยางข้น ครับก็เราเตรียม
มีใช้ ก็ต้องใช้อ่ะ
เตรียมกับมือแบบนี้
เราจำเป็น
แล้วก็มีสารเคลือบตัวหนึ่ง
ต้องใช้อย่างนั้น แต่จับแห้งไม่ตาย
สามคู่ร้อยใช่ไหมคะ
3 คู่ร้อย
วันนี้มานี่พิเศษ
แต่ว่าเราก็ไม่ได้ได้เยอะนะพูดถึง3
อะ
คู่ร้อยในค่าคนงานอ่ะ
อ๋อค่างานค่าทำค่าอะไร
ค่าสีเนี่ยค่าสารเคมีค่าน้ำยาง
ค่า น้ำยางขึ้นอีกเนาะเออ
น้ำยางละ 68 คือ68 บาท
นักปกครองผู้มองการไกลดุจแสงไฟส่องอันดามันสงบร่มเย็นพวงประชาสุขสันต์เจ้าแห่งการพัฒนาเมืองตรัง
ซื้อ
สวัสดีทุกคนครับ ผมณรงค์เรืองพุทธนะครับ เป็นผู้จัดการโรงงานของที่นี่ พวกกรรมการก็ไม่ค่อยได้มานอกจากมาประชุมหรือว่ามาเซ็นเอกสาร ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น เจ้าหน้าที่กันอยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็ที่นี่ก็จะแปรรูปยางพาราเป็นหลักๆนะครับ
ครับผม วิบูลย์สุขกิจปานิธิเป็นประธานกลุ่ม ทำสวนยางพารา300ยอดจำกัด
ครับผม
แล้วก็ทั้งหมดกรรมการ
ครับยินดีต้อนรับนะครับครับนี่คือสหกรณ์เราเป็นเครดิตยูเนียนแล้วรวมตัวกันเพื่อที่จะแปรรูปยางตั้งแต่ปี 53 นะครับเพราะตอนนั้นยาง3 โลร้อย ก็เลย เครดิตยูเนียนมารวมตัวกันเพื่อที่จะแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ ซึ่งผลิตภัณฑ์หลักๆของที่นี่เมื่อก่อนคือสายพานลำเลียง สายพานโลโม่สายพานไอ้ท่าทราย แล้วพอตอนหลังก็เจอการบริหารที่ สะดุดนิดหน่อยก็เลยชะลอตัวไป3 ปีแล้วก็เพิ่งมาฟื้นเมื่อปี 63 เราก็มาผลิตเสาหลักนำทางกับยางครอบกำแพงคอนกรีต barrier ที่เห็นใน process เมื่อกี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นลูกค้าหลักๆก็คือทางหลวงชนบทกับทางหลวง แต่ว่างบประมาณมันมีแค่3 ปีหมดเราก็เลยคิดค้นก็คือกรวยยางพาราขึ้นมาใหม่ ที่เห็นสีส้มเมื่อกี้นะครับซึ่งตัวนี้เป็นของใหม่ที่ยังไม่มีสหกรณ์ไหนผลิตนะครับยกเว้นที่นี่ที่เดียว นะครับนั่นคือหลักๆของก็เรียกว่าการแปรรูปสำหรับที่นี่ครับแล้วที่นี่มีครบทั้งน้ำยางแล้วก็ยางแห้ง ถ้าเป็นไอ ยางครอบกำแพงคอนกรีตจะเป็นยางแห้งยางแผ่นรมควันชั้น3เอามาผสมกับเคมีเรามีเครื่องผสมเดี๋ยวจะให้ไปดูข้างในนะครับนี่คือหลักๆก็คือมันอยู่ที่การยางพารามันอยู่ที่ทีนี้มันอยู่ที่แบบแล้วครับว่าเราจะเอาแบบไหน ถ้าเรามีเครื่องไม้เครื่องมือเป็นพื้นฐานอยู่นะครับแต่ว่าเครื่องไม้เครื่องมือก็ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ที่นี่เป็นสหกรณ์ที่แปรรูปยางพาราผมพูดกล้าพูดได้เลยว่าใหญ่ที่สุดในเมืองไทยแล้ว เราครบทั้งน้ำยางแล้วก็ยางแห้งนะครับ โอเคเชิญเลยครับ เดี๋ยวเชิญ
เยอะก็คือเหนียวเยอะ มีถุงมือไหมคะมีถุง เอาไว้ทำอะไรอะเหนียวไม่ได้
นี่ครับห้องแลบนะครับ ห้องแลบที่นี่ถือว่าครบสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ เวลาเราได้ของได้ชิ้นยางมาเราก็จะทำสูตรทดลองก่อนด้วยเนี่ยเครื่องผสมแต่วันนี้ไม่ได้ทำให้ดู เรามีเครื่องผสมขนาดเล็กเราผสมทีครึ่งโลเราทำสูตรขึ้นมา ว่าจะเอายางเนี่ยไปทำอะไร พอได้ตัวนี้เสร็จเราก็ทดสอบการสุกของยางพอทดสอบการสุกแล้วเราหัดเป็นแผ่นแล้วมาทดสอบการแข็งแรง นะครับ ทดสอบแข็งแรงเสร็จเรามีทดสอบการสึกหรอนะครับเรามีเครื่องทดสอบการสึกหรอ แล้วก็ทดสอบโอโซนด้วย เนี่ยทดสอบการสึกหรอ ยางมันสึกมากสึกน้อยแล้วก็ทดสอบโอโซนโอโซนก็เหมือนกับว่า ยางมันทนต่ออากาศดีไหม เป็นห้องแลบของสถาบันเกษตรกรที่ครบที่สุดเครื่องไม้เครื่องมือครบที่สุด นะครับ มันเรามียางแห้งกับน้ำยางฝั่งนี้ยางแห้ง เนี่ยเครื่องผสมที่เราเห็นที่เด็กก็ยืนไอ้ที่พนักงานก็ยืนกรีดยางสีขาวๆอะครับแต่ว่าจะเป็นเครื่องตัวฝั่งนู้นตัวนี้เรามีหลายชุดเรามีอยู่ 2-3 ชุดครับ
ไอ้พวกนี้ต้องออกแบบเองทั้งหมด
ออกแบบเขาเขียนเป็นแบบมาให้แล้วเรามาออกแบบเนี่ยครับที่ขึ้นอยู่ตรงนี้
อืม
เราผสมยางก็ได้กอมปลาแล้วเรามาขึ้นอัดด้วยเครื่องนี้ครับสามเครื่องนี้ครับสามเครื่องนี้เป็นเครื่องอัด เนี่ยครับแบบ เนี่ย อัดออกมาก็จะเป็นส่วนหัวเราเรียกว่าส่วนหัว นะครับ ทีนี้เราจะเอาแบบไหนมันอยู่ที่แบบนี่แหละครับจะเอาเป็นรูปอะไรอยู่ที่แบบทั้งหมดเลย นะครับ
กี่ตันครับเนี่ย
อะไรนะครับ
แรงกดกี่
แรงกดตัวนี้350ตัน ตัวนี้200ครับ แต่ฝั่งนู้นนะตัวใหญ่ๆอะครับ 4,000 อัดทีนึงก็คือกว้าง2 เมตร 20ยาว6 เมตร ครับเดี๋ยวเชิญฝั่งนี้ครับ ไอตัวนี้คือเครื่องอัดแต่ที่ฝั่งนู้นเป็นเครื่องทำสายพาน ไอ้นี่คือตัวตัดยางฝั่งเตรียมงานครับปกติตรงนี้เราจะชั่งเคมีชั่งสารเคมีกันที่นี่ ไอ้ตัวนี้ไว้ตัดยางไว้จากก้อนใหญ่ให้เหลือก้อนเล็ก
ทำที่นี่แหละ
แล้วตัวนี้ก็เครื่องผสมอีกตัวหนึ่งอีกชุดหนึ่งครับตัวนี้ผสมได้50กิโลเขาเรียก50ลิตรผสมได้ที่60โล ส่วนเครื่องใหญ่นี่แหละครับที่ผมบอกว่า 4,000 ตัน ใหญ่ใหญ่อันดับ3ของเมืองไทยนะครับตอนนี้
มอเตอร์เท่าไหร่
มอเตอร์
ก็อะไร ค่าไฟเกินไม่กว่า
อันนี้ชุดทำสายพานใช่ไหม
ที่นี่ค่าไฟเยอะสุดเดือน 500,000 ตอนที่ทำนะครับ300,000 400,000 500,000พีคสุดทำกัน24ชั่วโมงอันนี้คือสายพานที่เราทำสายพานลำเลียง ตัวนี้ทำหน้ากว้างได้2เมตร
อืม
ยาวก็แล้วแต่กำหนดนะครับส่วนฝั่งนู้นนะได้เมตร 20เราจะมี2เครื่อง
ทำสายพานโอ้ปวดขึ้น
โซลาร์เซลล์
ครับแล้วก็ตัวเครื่องนี้จะเห็นว่า3ลูกกลิ้ง นะครับ3ลูกกลิ้งนะครับ เครื่องใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เครื่องใหญ่ทั้งนั้นเลยครับ เราเคลือบผ้าเอายางเนี่ยเคลือบลงบนผ้า เนี่ยสีดำๆเลยครับ ทำจากเครื่องนี้ ใช่นี่ไว้ทำสายพาน
อันนั้นที่ได้มา60 กว่าล้านเนี่ยไม่พอ
ไม่ชุดนี้นะชุดนี้ฝั่งนี้ เดี๋ยวเชิญฝั่งนี้ครับ
เรื่อง
กรวยจราจรกับเสายางล้มลุก
อ๋อ ครับ
เป็นเสาล้มลุก
น้ำหนักมันเป๊ะเลย พอดีเป๊ะ
ปั่นนะ
เออ
เดี๋ยวได้ครับน้ำยางแล้วเขาผสมเหมือนกับทำยาแข่งเลยเนี่ยน้ำยางผสมเคมีนะครับแล้วสารเคมีกวนเนี่ยที่เขากวนเพื่อให้ มันจับตัว เนี่ยเราเทเป็นน้ำ มีสีเราใส่สี กรดเราไม่ใช้แต่เราใช้เคมีตัวหนึ่งที่มันแข็งตัวปั๊บมันแข็งทั้งอันเลย ใช่มันไม่แข็งไม่แข็งนะแต่พอแข็งปั๊บแข็งเลย มันเป็นเคมีที่ใช้สำหรับพวกนี้เลย อย่างยางแข็งทั่วไปใช้อะไรนะฟอร์มิก ซัลฟูริกแต่ที่นี่ไม่ใช่มันเป็นเคมีเฉพาะ ไม่อันตราย เนี่ยตัวนั่นนะครับที่เขาใส่ นิดเดียวนะครับ นิดเดียวนะ พอแข็ง แข็งเป็นแข็งได้ตัวนั้น แข็ง นะเขาเทไป ไม่ต้องมาที่เนี่ยไล่ฟองอากาศ ตู้อบตัวนึง 80,000นะ
นี่ อะไรที่มันใช้แดดได้นะไม่ต้องนั่นไอ้แต่ที่จริงแต่ก่อนว่าไปดูที่เมืองจีนไอ้ของอบแห้งก็ใช้แดดได้ที่แบบก็กินดีกว่าด้วยแต่ที่มันเชื่อ
ครับครับ
เครื่องจักรเป็นแถวเลยเฮียสุเทพเครื่องจักรเป็นแถวเลยรู้ตัวไหนตัวไหน
อบแห้ง
เนี่ยครับเราอยู่ที่นี่
สรุป หนึ่งเรื่องเงินทุนต้องมาเป็นเงินหมู สองขายได้ถูกหน่อยก็ไม่เป็นหมู
มันก็จะมีเงินมาเรื่อยๆ
ถูกเงินหมูมีเรื่อยแต่ขอให้ขายได้แล้ว ถูกหน่อยไม่ใช่ปัญหา แต่ให้มันขายปริมาณได้ ไม่ต้องกำไร เดี๋ยวมันกำไรเอง
พอน้ำนั่นเนี่ยจะมาลงบ่อข้างหลังแล้วก็ ข้างนี้เลย ใช้ไม่ได้ครับ ผมส่งเผาหมดเลยส่งทิ้งหมดเลย เพราะเศษพวกนี้จะใช้ไม่ได้
ที่ถามวิธีการแล้วไม่ได้เลย
ไม่ได้
สถานที่ที่ถามเรา
ผมส่งเผา
เพิ่มมูลค่าไม่ได้
เพราะว่าถ้าผมส่งไปแล้วก็แอบไปขายสักก้อนมันจะไป ทำให้ยางมันเสียหมดเลย เศษยางที่ผมสั่งทิ้งแล้ว ส่งเผาเลยส่งเผาตรง
อันนี้บ่ออะไรคะ
บ่อน้ำเสีย
มันจะไหลไปสู่บ่อโน้นแต่ตอนนี้ไม่เยอะก็จะสูบบ่อนี้เข้านู่นเลย
ไอ้บ่อนั้นก็ตกตะกอน
ใช่ แล้วบ่อนู่นน่ะไปจับเอาน้ำกรดใส่เพื่อเราจะจับพวกเนี้ยสีเนี่ยออกให้หมด พอจับเสร็จมัน จะแยกออกมาเลยแล้วนั่นแหละครับเป็นส่วนที่เสียเด็กมันก็จะกวาดขึ้นมา
ไม่ไล่ไง
เราจะแยกออกแล้วหัวน้ำเราแยกออกเลย
ง่ายที่สุดคือ
ลูกหลานจะจดจำรำลึก ทำนึกบุญคุณอันยิ่งใหญ่ ด้วยศรัทธาในมหาบุรุษ เป็นที่สุดเถิดไว้ในดวงจิต พระยารัศดานุประดิษฐ์มหิสราภักดี ท่านนี้คือบิดา แห่งยางพาราไทย